ตัวคนเดียวไร้ทายาทเหลียวแล บ้านไปรมา รัชตะ วัย ห้าสิบหก ปี สู้ทำงานหนัก เก็บไว้เลี้ยงตัวเองในบั้นปลาย เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่อีกหนึ่งของวงการที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายคนสำหรับ ไปรมา รัชตะ นักแสดงมากความสามารถที่เริ่มต้นเข้าวงการได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในปี พศสองห้าสองหก ที่มีชื่อว่า มหก คู่กับอรรถพล เรืองจินดา และมีภาพยนตร์ที่แสดงคู่กันอีกสามเรื่องในปี พศสองห้าสองเจ็ด คือเรื่องดาวประดับป่า เด็กปั๊ม และลูกเขยคนเฮง ต่อมาจึงหันมารับบทนางร้ายในเรื่องแก้วกลางดง ซึ่งนำแสดงโดยยุรนันท์ ภมรมนตรี และจินตราสุขพัฒน์ ต่อมาไปรมาจึงเริ่มเข้าสู่วงการโทรทัศน์ โดยเริ่มจากงานละครของอาจารย์ชลประคัลภ์ จันเรือง หรือครูช่างเรื่องเพียงตะวัน คู่กับพีททองเจือ เป็นนางเอกอยู่ไม่กี่เรื่อง ก่อนผันตัวมาเป็นนางร้ายในเรื่อง ในม่านเมฆ ซึ่งทำให้เธอประสบความสำเร็จโด่งดังในที่สุด และมีผลงานในบทนางร้ายอีกหลายเรื่อง จากนั้นไปรมาจึงหายไปจากวงการก่อนจะหวนกลับมารับงานแสดงอีกครั้ง โดยเริ่มจากซิทคอมเรื่องท่าประชาของบริษัทโต๊ะกลม ออกอากาศทางช่องไทย พี บี เอส และสร้างชื่อเสียงในละครเรื่องแรงเงา โดยรับบทเป็นพินแม่ของมุนินมุตตา ซึ่งแสดงโดยเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ และยังมีละครอื่นๆจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันเธออายุ ห้าสิบหก ปี และยังคงมีผลงานแสดงบนหน้าจอโทรทัศน์มากมายหลายเรื่อง มาให้ได้ชมกันอยู่ตลอด ต้องเข้าใจว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง และเราก็แก่แล้ว เราก็ต้องเก็บเงินไว้รักษาตัวเองยามแก่ยามเฒ่าก็ไม่มีใครเลี้ยง น้ำขึ้นให้รีบตัก เราก็มองว่าทำไมคนอื่นยังทำได้ อย่างอาชาวยังทำได้ พี่หมูเขาก็หลายเรื่องทำไมเขายังรับได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับได้ และเวลาที่มีใครติดต่องานมา เราก็จะบอกทุกครั้งว่าเราติดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ เขาก็ยอมก็อยากทำงานไปเรื่อยๆ น้ำขึ้นให้รีบตัก ตอนนี้ก็เพิ่งปฏิเสธละครไปสอง ไม่เคยคิดที่จะทำอย่างอื่น เพราะทำอย่างอื่นไม่รอด เคยทำมาหมดแล้ว อยากจะแสดงเล่นละครไปจนกว่าจะจำบทไม่ได้ไม่รู้สิ มันเป็นอาชีพที่มีพระคุณกับเรา ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ